สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับมุกดาชาแนลค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆไปเดินตลาดนัดนะจ๊ะ เป็นตลาดนัดเล็กๆจ้ะเขาเรียกว่าตลาดนัดชุมชนเนาะ อยู่แถวๆบ้านหนูละจ้ะไม่ค่อยไกลกันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก็ จะพาพี่ๆไปชมค่ะว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหมของกินจะ น่าอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจากคลิปนี้ ก็จะใส่เสียงเพลงแทนนะ เพราะว่า ในตลาดจ้ะเขาเปิดเพลงกลัวจะติดเนาะ ไปกันเลยจ้า นี่ก็จะเป็นร้านปลาแดดเดียวนะจ๊ะ ขายถูกมากจ้ะพี่ๆจ๋าจานละ50 บาทเนาะน้องมุกก็ได้มา1จานจ้าได้มา1จานเดี๋ยวจะเอาไปทอดกินเนาะ ราคาไม่แพงจ้า ไปกันจ้าไปกันจ้าเดินไปกันเลยเนาะไปเดินตลาดด้วยกันกับหนูมุกนะจ๊ะไปดูซิว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหม อาหารจะน่าทานไหมจ้า ไปกันเลยจ้ามันก็บ้านน้องมุกก็เป็นชุมชนเล็กๆเนาะไม่ได้ว่าใหญ่มากจ้ะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอจ้ะ บ้านน้องมุกก็ห่างจากตัวอำเภอประมาณ8 กิโลจ้า ไปกันเลยจ้าไปกันเลยจ้า นี่ก็จะเป็นร้านของคุณยายอีกท่านหนึ่งเนาะที่น้องมุกชอบซื้อ <laughs> นั่นก็คือส้มผักจ้ะ ส้มผักกาดจ้า ดูนะจ๊ะมีปนมี กับข้าวเยอะแยะจ้ะ แล้วน้องมุกก็ได้ส้มผักมาอีก1ถุงจ้าแล้วก็ของหวานข้าวโพดอีก1ถุงให้ลูกชายจ้า มาจ้ามาจ้ามาเดินตลาดด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ อยากถึง 1,000 ซับ อยากถึง 1,000 ซับจ้า สวัสดีจ้า